สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านทุกคนเนาะ มาพบกันในมื้อวันอังคารเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันที่ 2 มื้อนี้ก็ได้เมนูอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แจ่วเพี้ยขมๆพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ซี้นดาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ดาดพอดีอันสุกสำราญเนาะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง ผักหญ้าคาขิงเฮาก็ได้อยู่ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้ผักอีเลิศพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ ป๊าดโท้ พุ้นนะ แซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้อง ทั้งใกล้ทั้งไกลมากินนำกันเด้อ ทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศเนาะ ก็กราบสบายดีทุกท่านทุกคน กินข้าวเช้ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง มาลงมือกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่อะไรอย่าห่าง โอ้ย โต ตรงเนี้ยนะ ให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ ซี้นดาด อันนี้ก็คือดาดใส่น้ำเพี้ยเนาะ น้ำเพี้ยแล้วก็น้ำดี น้ำอันนั้น แล้วก็มีเลือดนำพ่อแม่พี่น้อง แจ่วขมๆ ก็คือเมื่อวานนี่ก็ซอยจุ๊ไปแล้วเนาะ วันนี้กินแบบสุกๆพ่อแม่พี่น้อง คุยเลย นี่นะ มาแล้วก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเนาะ มา มา มาพี่น้อง เฮ็ดตอนชิ้นใหญ่หน่อยเนาะ มันจะแซ่บ คุยแจ่วเลย กินดิบไปแล้วกินสุกไปเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นเนื้อเนาะ ถ้าว่าไปลวกสุกหลายเนาะ ไปดาดสุกหลาย มันสิหยาบ มันสิหยาบแล้วมันก็จะเหนียวพ่อแม่พี่น้อง บ่มีรสชาติเด้อ ต้องเอาพอดีสำลาสำลาเนาะ สุดยอด สุดยอด <coughs> แจ่วขมๆอีกพ่อแม่พี่น้อง มักกินขมเนาะ เนี่ย ตอนใหญ่ๆ นะ ผักอีเลิศ ตัวหลายเลยแจ่ว ก็คือเวลาดาดเนาะ ใส่เนื้อบางๆ พ่อแม่พี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเลยเนาะ แล้วก็ไอ้มันจะมีเพี้ย มีเพี้ยแล้วก็มีดีเนาะ มีเลือด ก็คือบ่าวสอนสิดาดใส่อันนั้นเลยเนาะ ดาดใส่นำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง มันสิได้รสชาติเนี่ย ถ้าสุกหลายเหนียวคัก บ่เป็นตากิน เนื้อ แล้วก็บ่มีรสชาติอีก ต้องเอาพอดีพอดีเนาะ มื้อวานนี่กินดิบไปแล้วมื้อวานเนาะ ข้าวก็ฮ้อนเพิ่งนึ่งแล้ว ประมาณ หากันนึ่งข้าวแล้ว ตื่นสายแน่มื้อนี้ มื้ออื่นก็ได้ทำงานนะเนาะ มื้ออื่นก็ <coughs> โรงงานหลายๆ ที่เพิ่นก็น่าจะเปิดมื้ออื่นเนาะ วันที่ 3 ขมคักว่ะ สุดยอดเลย คุยแจ่วเลยเนี่ย แจ่วเพี้ยขมๆ ฮ้อนเอ้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง หลาย ฮ้อนอบเอ้า นอนอยู่ห้องก็นอนบ่ได้มันน่ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ <coughs> อ่ะ คำสุดท้าย คำใหญ่ๆ ก็กราบขอบอกขอบใจเนาะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ คลิปจนจบครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนาะ จงมีแต่สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ กันทุกคน บ๊ายบาย